มาต่อกันที่การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานที่จังหวัดน่านนะครับ ไปกันที่อ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
อ่างเก็บน้ำน้ำแหงจังหวัดน่านเป็นอีกหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ได้ทรงวางแนวทางให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ที่มักประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและสำหรับการทำการเกษตรซึ่งในปัจจุบันอ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถเก็บกักปริมาณน้ำสูงสุดได้ถึง สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่ชลประทานกว่า หกพัน ไร่ครอบคลุมพื้นที่ สาม ตำบลมีระบบส่งน้ำรวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรโดยมีการบริหารจัดการน้ำภายใต้ยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมภาคประชาชนในรูปแบบคณะกรรมการจัดการชลประทานหรือ เจ เอ็ม ซี ซึ่งบริหารจัดการโดยกลุ่มผู้ใช้น้ำโดยตรงภายใต้การกำกับดูแลและถ่ายทอดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการน้ำของทางกรมชลประทานจึงทำให้ไม่เพียงแต่จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและปัญหาการแย่งน้ำกันในพื้นที่ได้แล้วยังทำให้เกษตรกรมีน้ำเหลือไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งอีกด้วย
ปัญหาระยะแรกก็คือการจัดสรรน้ำหรือแบ่งน้ำกันไม่ลงตัว มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ แย่งน้ำกัน หลังจาก นั้นนะครับ ทาง กรมชลประทานก็ได้ร่วมกับทางกรมบัญชีน้ำนะครับ และก็ท้องท้องถิ่นได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการชลประทาน หรือเรียกกันว่าคณะกรรมการ เจ เอ็ม ซี นะครับ เข้ามาบริหารจัดการนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่มีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการชลประทานขึ้นมาแล้ว ก็ได้มีการประชุมตกลงบริหารจัดการน้ำร่วมกัน มีการแบ่งปันน้ำโดยแบ่งกันเป็นรอบเวร ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาเรื่องการแย่งน้ำมันหมดไป การแบ่งปันน้ำกันอย่างยุติธรรมนะครับ ทั่วถึงและเพียงพอ ทำให้ผลผลิตการเกษตรเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีมากขึ้นจากเดิมเนี่ยผลิตข้าวนาปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ภายหลังจากการบริหารจัดการน้ำได้ผลดีแล้วเนี่ยเกษตรกรก็ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงพืชต่างๆก็ได้รับน้ำตามความต้องการ ก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
คณะกรรมการก็ มีการจัดการบริหารแบ่ง เป็นสองฝั่งนะครับของฝั่งขวา และฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็จะแบ่งเป็นสามข้อแยกออกไปนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็จะมีการบริหารแบบแบบเดียวกันครับผลประโยชน์ที่ได้รับก็มีการปลูกพืชฤดูแล้งเพิ่มขึ้นในจำนวนเนื้อที่เท่าๆกับข้าวนาปีคือประมาณ ห้าพัน กว่าไร่ปลูกพืชฤดูแล้งได้ ห้าพัน กว่าไร่เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นผลได้ของผู้ใช้น้ำหรือว่าเกษตรกรของคนอำเภอนาน้อยทั้ง สามสี่ ตำบลนะครับที่มีรายได้เกิดขึ้นนะครับ
อ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการวางแนวยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วมของกรมชลประทานที่สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรได้ในระยะยาวและเป็นรูปธรรมทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกพืชฤดูแล้งหลังการทำนาปีในขณะเดียวกันอ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคใช้ในการผลิตน้ำประปาส่งไปยังราษฎรในพื้นที่เขตอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านได้ใช้น้ำที่สะอาดมีคุณภาพที่ดีได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย